ก่อนอื่นขอสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปวันนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ได้มาดูแอร์นะครับ ก็คือมันเป็นแอร์แบบนี้นะครับ อาการมันก็คือไฟไม่เข้านะครับ จากการตรวจเช็คนะครับ ก็นี่ก็คือบอร์ดมันนะครับ ก็คือมันโดนจิ้งจกเข้านะครับ แล้วก็ ฟิวส์แตกนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะทำการ เอาไปตรวจเช็คดูนะครับ ว่า มีตัวไหนที่มันเสียอีกนะครับ แล้วก็ จะลองเอามา test ดูนะครับ ครับสำหรับตอนนี้นะครับผมก็จะเอามาทำการตรวจเช็คนะครับ ก็ สำหรับการตรวจเช็คนะครับ ผมก็จะทำการใช้มิเตอร์นะครับ วัดคร่อมไปที่ C สามร้อย มันก่อนนะครับ เราจะเช็คดูว่า มันมีอุปกรณ์ตัวไหนที่มัน ช็อตอยู่อีกหรือเปล่านะครับ เพราะว่า มันโดนจิ้งจกเข้า มันโดนแล้วฟิวส์แตกแบบนี้นะครับ มันเหมือนการช็อตแบบรุนแรงนะครับ เดี๋ยว ผมจะลองวัดดูนะครับ ก็ผมก็จะใช้มิเตอร์เข็มนะครับ ตั้ง R คูณหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ก็คือ ตัวนี้นะครับ C ไฟสามร้อย แล้วก็วัดคร่อมไปเลยนะครับ นะครับ ถ้าขึ้นแบบนี้นะครับ สองครั้งแบบนี้นะครับ ขึ้นความต้านทานเยอะแบบนี้นะครับ ก็มันจะมี ตัวช็อตอยู่นะครับ ก็คือ ตัวที่เป็นไปได้นะครับ ก็จะมีพวกไดโอด bridge นะครับ ตัวนี้มันเป็นไดโอด bridge แบบ มันมันเป็นไดโอด rectify นะครับ ตัวนี้นะครับ ไม่ใช่ไดโอด bridge ถ้าเกิดไดโอด bridge มันจะเป็นตัวเดียวนะครับ แต่มีสี่ขานะครับ นี่ก็เป็นไดโอด rectify นะครับ ก็คือ หนึ่ง สอง นะครับ สาม สี่ นะครับ ตัวที่สงสัยนะครับ ก็คือมันจะมีพวกไดโอด rectify พวกนี้นะครับ แล้วก็ ไอ ซี นะครับ switching นะครับ ก็คือ ถ้าเกิดว่าเราวัดพวกนี้นะครับ ไดโอดพวกนี้ ถ้าวัดมันจะปกติมันจะขึ้นแค่ครั้งเดียวนะครับ แต่นี่นะครับ ถ้าเกิดว่าถ้าเราสลับสายนะครับ มันต้อง ไม่ขึ้นนะครับ แต่ว่าตรงนี้มันขึ้นนะครับนะครับ แต่เราก็ยังไม่รู้นะครับว่ามันเป็นตัวไหน ถ้า จะให้ชัวร์นะครับก็คือ เราต้อง บัดกรีนะครับดูดลอยออกมานะครับลอยฝั่งหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วก็ลองวัดดูนะครับ ก็เดี๋ยว ตัวนี้ผมก็จะทำการเช็คไดโอดพวกนี้ก่อนนะครับไดโอด rectify พวกนี้ก่อนนะครับก็คือไดโอดพวกนี้มันก็จะรับไฟเป็น เอ ซี นะครับ แล้วก็ออกมาเป็น ดี ซี นะครับสามร้อยโวลต์นะครับ เดี๋ยวตัวนี้ผมขอล้างปริ้น แป๊บนึงนะครับ ผมก็จะทำการลอยนะครับลอยฝั่งฝั่งเดียวนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำการบัดกรีนะครับเพื่อจะลอยนะครับ ก็จะยกขามันขึ้นมานะครับ เพื่อที่เราจะ วัดได้ทุกตัวนะครับ นี่นะครับ ตัวแรกนะครับช็อตไปแล้วนะครับสังเกตนะครับที่มิเตอร์นะครับแล้วก็ที่ผมสลับสายนะครับ ปกติแล้วมันต้องขึ้นอยู่ครั้งเดียวนะครับ ตัวที่สองนะครับ ช็อตนะครับ นี่นะครับตัวที่สอง สังเกตที่มิเตอร์นะครับแล้วก็ที่ผมสลับสายนะครับ ช็อตนะครับ ตัวที่สามครับ ช็อตเหมือนกันนะครับ ตัวที่สี่ ไม่ช็อตนะครับ ก็คือ สามตัวนี้นะครับช็อตนะครับ แต่เหลือตัวนี้ตัวเดียวนะครับที่มันไม่ช็อต แต่ว่าเวลาเราจะเปลี่ยนนะครับ เราจะเปลี่ยนหมดทั้งสี่ตัวเลยนะครับ เราไม่ ไม่เปลี่ยนเฉพาะตัวที่มันช็อตนะครับ เพราะบางทีที่ผมเคยเจอนะครับ เวลาเราเปลี่ยนเฉพาะตัวที่ช็อตนะครับ ใช้ไป อีกได้สักพักนะครับ ตัวที่มันดีอยู่ตรงนี้นะครับ มันก็จะเสียอีกนะครับ ก็คือสรุป เพื่อความมั่นใจก็จัดการเปลี่ยนทั้งหมดทั้งสี่ตัวนะครับ เรามาลองวัดคอม C ตัวนี้ดูอีกทีนะครับว่ามัน ขึ้นอีกหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ก็คือ มันจะขึ้นแค่ครั้งเดียวนะครับ นี่นะครับสลับก็คือไม่ขึ้นแล้วนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะลองเช็คดูอุปกรณ์รอบๆพวกนี้ดูอีกทีนะครับ เดี๋ยว ผมจะทำการถอดไดโอดพวกนี้ออกมานะครับ ครับสำหรับตอนนี้นะครับ ผมก็ทำการถอด ตัวที่เสียนะครับ ออกมาจากบอร์ดเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็คือ เบอร์ของมันนะครับ เป็นเบอร์ หนึ่ง เอ็น สี่ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คือ เป็นไดโอด Rectify นะครับ ธรรมดานะครับ ก็มีมีขายทั่วไปนะครับ ดังนั้นก็ หาจาก บอร์ด เก่าบอร์ดพวกแอร์เก่าหรือพวก บอร์ด เครื่องซักผ้าบอร์ดพัดลมอะไรก็ได้นะครับ ส่วนมากก็จะมีนะครับ เบอร์นี้นะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับ คือ ในตัวที่ดีกับตัวที่เสียนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดตัวที่เสียก่อนนะครับ นี่นะครับ การวัดมันก็คือถ้าสังเกตดูดีๆนะครับ ถ้าสังเกตดูดีๆมันจะเห็นเป็นขีดนะครับ ฝั่งหนึ่งจะมีขีดนะครับ นี่นะครับฝั่งขีดมันจะอยู่ จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งไม่มีขีด ฝั่งนี้นะครับก็คือการวัดถ้าเกิด เราวัดนะครับ ปกติเราจะวัดแบบนี้นะครับ แบบนี้ก็คือมันจะขึ้นปกตินะครับถ้าเกิดว่าถ้าตัวมัน มันดีนะครับจะขึ้น เมื่อเราสลับสายนะครับมันจะไม่ขึ้นนะครับสลับฝั่งนะครับแต่ว่า ตัวนี้มันช็อตนะครับ ก็คือมันจะขึ้นสองครั้งนะครับมันจะไม่ขึ้นครั้งเดียวนะครับนี่นะครับ ผมจะ สลับสายนะครับ นี่นะครับก็คือช็อตนะครับตัวนี้นะครับ สำหรับ ตัวที่ปกตินะครับ นี่นะครับ มันจะขึ้นแค่ครั้งเดียวนะครับ นี่นะครับผมจะสลับสายนะครับ นี่นะครับ ก็คือถ้าเปลี่ยนแบบนี้นะครับก็คือปกตินะครับ สำหรับ ตัวนี้ผมก็จะทำการเปลี่ยนทั้งสี่ตัวเลยนะครับ นี่คือชุดที่มันเสียนะครับชุดที่มันดี ก็จะเอาใส่กลับเข้าไปนะครับ ครับตอนนี้ก็ได้เอาใส่คืนไปแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้บัดกรีนะครับเดี๋ยวผมก็จะทำการบัดกรีนะครับ ครับสำหรับตอนนี้นะครับผมก็ทำการเปลี่ยนไปทั้งสี่ตัวแล้วก็บัดกรีหมดแล้วนะครับ ก็คือขึ้นปกตินะครับขึ้นแค่ครั้งเดียว นี่นะครับ ก็ สิ่งที่จะเปลี่ยนอีกอย่างหนึ่งก็คือ ฟิวส์นะครับตัวนี้นะครับ ฟิวส์ก็ สองร้อยห้าสิบโวลต์สามแอมป์นะครับตัวนี้นะครับ ก็นี่นะครับ ใส่เข้าไป ก็ คงจะ ต้องได้เอาไปลองนะครับ ลองกับ ตัวชุดคอยเย็นมันครับเพราะว่าผมตัวนี้ผมได้ ถอดออกมาเฉพาะชุดสะพายมันนะครับ ชุด control ของมันมันถอดยากนะครับผมเลยไม่ได้ถอดมานะครับ ก็เดี๋ยว ต้องลองเอาไปใส่แล้วก็ลองดูอีกทีว่า มันจะผ่านหรือเปล่านะครับ ครับสำหรับตอนนี้นะครับผมก็ได้เอาบอร์ดกลับมาใส่แล้วนะครับ นี่นะครับ ใส่กลับเข้าไปแล้วก็เดี๋ยวเราจะลอง เทสเปิดกันนะครับ นี่นะครับก็คือ ทำงานแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็สำหรับ อาการนี้นะครับที่ตรวจเช็คไปก็คือ จิ้งจกมันเข้านะครับแล้วก็ไดโอดบิดนะครับที่ผมเช็คให้ดูตอนเปลี่ยนนะครับก็มันช็อตอยู่นะครับตอนนี้ก็ ทำงานปกติเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้นะครับก็หวังว่านะครับคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆท่านนะครับ ที่เข้ามาดูนะครับ ก็เดี๋ยวผมมีอะไรใหม่ๆนะครับก็จะมาแชร์ความรู้แชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนสมาชิกทุกท่านได้ดูกันนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปวันนี้นะครับสวัสดีครับ